สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Vlog Vlog นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ที่วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองกันนะคะ ถ้าอยากรู้กันแล้วก็ไปดูกันเลย เรามาเดินไปแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันเลยค่ะ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะคะ มีห้องเรียนทั้งหมด 5 ห้องค่ะ ห้องเด็ก 1 ห้องค่ะ ห้องพักครู 1 ห้อง และยังมีห้องกลาง 1 ห้องนะคะ ที่สามารถให้นักเรียนนะคะ และนักศึกษานะคะ เข้าไปนั่งทำงานได้เลยค่ะ แผนกของเรานะคะก็จะมีการเรียนการสอนในเรื่องของระบบฐานข้อมูล การเขียนโปรแกรม เครือข่ายคอมพิวเตอร์ การสร้างเว็บไซต์นะคะ และก็การออกแบบการสื่อสาร การสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน และก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าถ้าเรียนจบจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจไปแล้วจะทำงานอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะทาง Vlog Vlog นะคะก็จะมาบอกถึง 5 อาชีพเลยค่ะ อาชีพที่ 1 นะคะ นั่นก็คือเลขานุการกรรมการผู้จัดการใหญ่ค่ะ อาชีพที่ 2 นะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายระบบงานสำนักงานค่ะ อาชีพที่ 3 นะคะ เจ้าหน้าที่พัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ อาชีพที่ 4 นะคะ เจ้าหน้าที่ฝึกอบรมค่ะ อาชีพที่ 5 นะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีคอมพิวเตอร์ค่ะ